รถที่มีปุ่มสตาร์ทตกลงว่าเราสามารถกดสตาร์ทได้เลยแบบนี้ หรือเราควรที่ต้องรอให้ไฟดับก่อน อ่ะรอให้ไฟดับก่อนนะ อันนี้คือดับเครื่องนะ กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งหนึ่งก็จะเป็น เอ ซี ซี นะ เป็น Accessory นาฬิกาติด วิทยุติด กดอีกทีนึง สวิตช์ on ไฟหน้าปัดติด เห็นได้ไหมครับ ไฟค่อยๆดับทีละดวง ทีละดวง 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 มันเหมือนกับว่าเซ็นเซอร์เนี่ย มันเช็คความพร้อมในตัวมันเอง พร้อมที่จะติดเครื่องยนต์ แล้วก็เหยียบเบรกกดสตาร์ท อ่า เหยียบเบรกกดสตาร์ทนะ เรามาดูกันว่าครับว่าแบบไหนดีกว่ากัน แล้วท่านใช้แบบไหนกัน อ่ะ ผมให้ทุกท่านเขียนคอมเมนต์มานะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าเปิดโอกาสให้ทุกๆท่านเนี่ย